โยแล้วสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมเดคุงก็สำหรับวันนี้นะครับนะเราก็อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Bloxy Award กันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับนะผมจะมาสอนวิธีรับหน้าตาของ Award Winner Smile นะครับนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนะ โอเคส่วนวิธีการได้ก็มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะว่ามันได้กันยังไงนะครับ ฮะ เดี๋ยวเอาอะไรวะ Award Winner Smile เฮ้ย Wait what เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ <laughs> ได้มาแบบงงๆกูยังไม่ทันได้สอนอะไรเลย
Shark, shark.